ใส่รสดีว่าบ่เนี่ย
มันไม่รู้
มันบ่แม่น
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มันบ่แม่นแนวหรอกเอาใส่
ข้าวเที่ยงครับ
แล้วมันมันผัดอ่ะ
ผู้ใดใส่รสดี
ลาบมันใส่รสดีอยู่นี่ไหม
นี่ผัดตั้งแต่
อืม
ชิมหายแล้วปลอมตัวมาแล้วแบบนี้
ใจรส
เนี่ยมันก็ยังไง
กูไปร้อยเอ็ดเนาะไปเอา
ซอยจุครับพี่น้อง
ไปอันหาอาจารย์เพิ่นไปซื้อเนี่ยมาลาบสู้กินเนาะใส่น้ำปลาร้าโอ้โหกูเสียของเบิดเลย
มันเทียบ
โอ้ยมันถึกกินกินคำไหนถึกกินปลาร้าแดงแน่งเนาะ
แล้วแต่คนบ่แล้วแล้ว บ่แล้วแต่คนมักเด้อตอนเขานั้นเขาเฮ็ดจังซั่น
แม่นอยู่ทั้งบ้านเพิ่นเพิ่นเฮ็ดกินแบบนั้นแหละบ้านเฮาบ่บ่ใส่เนาะ
แม่น
คือยังอันสูตรไดเนาะนครพนมติวะ อันปิ้งไก่ปิ้งไก่ท้าปลาร้าน่ะแต่มันก็แซ่บอีกแบบเด้
แม่นมันก็มีความนัวของเขา
ก็เห็นทางตะลันบ่
กินเหลือ
ตะลันเขาเรียนที่ตายอ่ะ
อิ่มเสร็จ
เขาไปงานบุญอยู่เลยจังหวัดเดียวกับพ่อผมแหละ
บ่ได้กินนึก
สัน
บ้านเขาน่ะ
รออยู่
เขายิงเราใส่แก้วยังไงน่ะแก้วเดียว
ตาย ชิมให้นะ
อันนี้เขายกเลี้ยงกันแก้วเดียวนะแต่มันพอดีมาหาเราเนี่ย
อยู่คารถเนาะ
อืม
เออก็บิดกุญแจ
หอมใส่บัดทึง
เขาเรียกเก็บให้เราเขาแบบให้กิ๊กแล้วก็เลี้ยงที่นั่น
บิดกุญแจถอดออก
แม่ผมก่อนไหมแม่
แล้วว่าเขายกยกให้เราหมดแล้วป๊าด
แท้แล้ว
ขึ้นเลย
คือมาปลูกไงได้ไหม
เป็นยังไง
ดำ
เออ
ติดหัวนมไว้เนี่ย
นี่เด้
พ่อครัวหัวป่า
แน่ แน่เสียบอ่ะแน่กินทางไงน่ะ
กินเนี่ยแซ่บตลาด
ไงน่ะยายเบิ่งเด้อ
ก็ต้อง
อ่าโอ้
โอ้
อืม
ไปขี้กับของเลยข้าว
จึงได้กล้ากินวะ
เออแล้วถึงบอก
ยำละเอียดดีแท้ดิ
โอ้เจ็บหลายเจ็บหลาย
จับไปจับไป
เออเป็นแต่ง่ายอยู่เวทีเนาะง่ายมันตุ้มือแล้วแบ่ง
ง่ายมันจะทำมือได้เนาะ
มือละสามโลน่ะนะเอาปะ
แม่นแม่น โอ้ยอย่าว่าเนาะ
มือใหญ่อีกมือ
มือน่ะง่ายอีกเนาะตั้งทั้งนี้แล้วแล้วก็ไปลื้อมั่งไปตั้งฟังพุ่นหันมาพี่ไปเลยนะ
อีกอีกเยอะงานอีกถือว่าดอกกันได้ไหม
ว่าว่าแท้เห็นหรือประชด
เดี๋ยวมันลวกเลยนะ
เอามาไหมพอเพื่อเชียวเครื่องในมา
เอาเทใส่กันมันใส่ก้อย
ยังงอนจิลุง
เอาอีพออิ่มแล้วที
บ่บ่
เดี๋ยว
แล้วแนวดัด
แล้วด่ายังไง
โอ้มาแล้วมา
บ่บ่
แม่นดีด้วยนะ
หนักหัวตายไปเลย
มันน่าจะมากันแม่
ติดคอตายเท่านั้นบ่มันมีแนวรองอ่ะ
อันนั้นก๊อกแรกขึ้นมามันก๊อกสอง
พี่โอ้ยสุ่มแกเดียวสุ่มช้อนมันไม่หรอ
ไปได้เขาไปศึกษาที่การให้เราขึ้น
แค่นี้วะ
แซ่บหลาย
มันสองแค่ตัวนี้
โอ้ยที่การละเจ้าคนนั้นไปคุ้มบ่รอดเนาะ
เสียบหลายได้วันอะ
แม่นบ่ นี่แหละ
แซ่บแจกใจแฟนไหม
เมาพร้อมเมาพร้อม
บักเจ้ยบุญเคียงเนาะ
เมาพร้อมมือ
บุญเคียงมันเนี่ยเค็มมาสิน่ะกินไปมันเย็นไปเนาะยังเค็มมาสิน่ะ
แจกแซ่บได้อน่ะตีหักตุ้มนับได้สี่จานเนาะสี่สามเนาะ
มืดมืด มืดหมอได้ดิเขา
เกือบละ
บางวันมันสูงเลย
ข้างในไปน้ำบ่เลย
ฮะ
เอาชิ้นหน่อยสิน่ะ
จักให้ ใส่
อันนี้เขาจะไปลวกมันเลย
บักบอย
เอาหมึกบกเอาหมึกเบี้ยเบียร์ด้วยไง
แบบใส่เนี่ยตัวจะไปกว่าสุกก็ไป
ใจบ่ครับยังบ่ทันได้มีเรียกเลยครับ
โอ้ยสับทันออกเลยครับ
อันนี้ อันนี้จุจุหนึ่งก้อยเด้
มาครับ เอาเลยครับ
มีดไหม
โอ้โอ้
มีดมีดมันเข่าเหรอวะ
สนใจป่ะเนี่ย
เข่าอยู่เด้เข่าอยู่
เอาปะครับสองล้าน
ฮะ อันนี้ที่อัน
ไม่ไม่เข่าอยู่
ยังไม่ได้เอาเลยครับ
อันซื้อไหมอะ
ครับเนี่ย
มันยังไม่ทันได้
ยี่ห้าบาท
ฟันมันเลย
มีดห้าบาท
ยี่ห้าบาท
โอ้ย
มันไม่แพงคือกันกระทางวะ
มันมันคมอยู่คมเท่ประมาณสองมือ
มาซื้ออันดีๆนะ
ฮะมันมีหนังสือเด้มีดอะ
คันเบิดกี่เบิดเลขรถยิง
เอามีดผมมาให้ไปเนี่ย
ใช่ปะ
หืมอืม
มีดอะไร
คันเบิดกี่เบิดเลขรถอุ้งยิง
มีดตัว
จับแล้ว
อย่าไปเฮ็ดเสียอีก
โอ้ยจับเสียมันโต้ดองแบบไหนเนาะ
ใช่ปะ
เรื่องหยัง
เลขรถอุ้งยิงนะเลขไม่
เอาพอเอาไปกลัวรถ
ฮะ
เลขรถไม่ป้ายแดง
เอาไปยังมึงก็ไป
เฮ็ด
ศูนย์ห้า
กลัวรถ
ไอ้จำได้ยังวะสี่แปดแปดสี่ดีวะ
ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ห้า
มีถุง
โอ้
แปดสี่
แบบนี้ละ
นี่มันลวกน้ำเต็เนี่ย
อืมอืม
แม่น
ดูว่าแค่
นะ
คันคันคันอัน
ได้โลกก็แค่ไหนโลก
มีถุงแบบนี้อะไรเงี้ยผมให้ไป
คัน เบิดกี่เบิดตัวนี้แหละ
แค่ไหนโลกน้ำ
อืม
ฮะ
ไม่เว้าดังแม่ฮาพี่น้องเพิ่นรู้
เอา
นี่มันรู้แต่ช่วงไหนมันลวก
โอ้แม่นเพิ่นรู้ไปแล้วเลย
รู้อยู่ก็บอกกันไปแท้ได้น้ำกัน
อืมเอ้ารถเฮาคัน
เอารถลงลุ่มก็ได้ลงลุ่มก็ได้
คันไหนวะคันนี้ครับ
รถปลาหยาท้ายรถ
เนี่ยเลขเลขตัวเดียวกันเนี่ย
กลัวเพิ่นอยู่ไส
สี่แปดห้าสี่เนี่ย
เป็นโรคยัดมันเอาเนี่ยเจ็บท้องน่ะ
ผมนำทุกงวดอันนั้นบ่ต้องห่วง
เออ
นี่อย่างยัง
บ่เคยออกเลย
บ่
สองปีแล้วพี่น้องกะว่าถึงวันนี้สองร้อยคูณสองร้อยยังไม่ได้ทุนน่ะ
เมื่อ เมื่ออันงวดละพันแปดงวดละสองพันสี่พุ่นน่ะ
มึงเย็นดีไปไกลแล้วคนรักของจริง
เอิดบ่แน่ดอกแต่มื้อนี้เลขรถตู้บอสน้อยอาจสิมันก็ได้
เลขตู้บอดน้อยเด้
เอ้ย
เนี่ยมัดมาได้นี่
เลขตู้รถบอดน้อยออกไหมเด้
ตู้ ตู้ไม่ของ
ใช่ยังอ่ะ
อย่างเงี้ย
ศูนย์ห้าแปดสี่เนี่ย
นี่
ป้ายแดงอ่ะรถตู้ป้ายแดง
นี่เนี่ยผมซื้อไปบ้างเนี่ย
นั่นแหละ
นี่ นี่มึงนี่ เออผมก็ซื้อได้หาไปละสามสี่แปดห้าสี่
นี่นี่ป้ายข่าวเนี่ยแปดห้าสี่เห็นปะ
ซื้อเมื่อกี้นะ ตั้งแต่งวดที่แล้วป่ะเออตั้งแต่ปีกายป่ะสองปีก่อน
ยักได้บ่วะ
อืม
ไอ้ไอ้
มามา
น่าไปแยก
ไอ้บักย่างมึงยังไม่ได้เคลียร์กูเรื่องวันน่ะ
เดี๋ยวเขาจำได้กันไม่แห้งหรอก
โอ้ไอ้สิทธิ์คือว่ายังไม่ทันได้จำนาย
จำได้ก็บ่ใช่หรอแม่
โอ้
เอาผู้เห็นกับผู้เอาเนาะ
อะอีพ่อเอาแม่
โอ้ตายมึงไปเอาเป๊ปซี่มาให้กูเลยครับขวดใหญ่นึงอะโอ้ขอเป๊ปซี่ขวดเดียวไปเลยครับกูซาเบิ้งต้นทางแห่งวัน
มึงถึง
โอ้เสียออกเลย
มึงไปเอาเป๊ปซี่มาได้เดี๋ยวกูไปกูใช้เลยวะ
เอาเราไม่ใช่แบบนี้
อืม
เออจำได้เห็นไหมแล้ว
โอ้ตาบาดว้าว
ตับบานเอาเลียไปเลย
อีหยังนั่นน่ะ กินอีหยังเนี่ยอูอาอูอาเนี่ยหึ
เลียไปตับบาน
นะเรื่องนี้ยอมไม่ได้เรื่องนึงบ่ยอมบ่จบแท้ๆละคันไปเป๊ปซี่ขวด
ตับบานดูป่ะ ตับบานดูป่ะ
มันกินไปแล้ว
ใหญ่อะ
ตับบาน
เอ้ยบอกใช้มาหากูด้วย
ดึงดึงดึง
จะหยิบยัง
ดึงมือตับบานป่ะ
นี่เนี่ยมาสองลบบ่จบเกม
มันกินเป็นตาแซ่บแท้นั่นน่ะหึ
กูซาเบิ้งต้นทางแห่รางวัลน่ะ
ไป
อา
เนาะ
อืม
อายอาจารย์หัวโตได้มากินน้ำเขาดิ
เห็นแล้ว แล้วตอนนี้อืม
เฮ้ยเห็นไหม
แล้วตอนกลับตอนนี้นะอืม
เฮ้ย เบาได้เบาได้ ไอ้ถ่ายคลิปอยู่บ่ทันได้กินน้ำหมูเด้อ
ซุมนั้นเอาไปลวกไปเลยดิ
เสียของมาเลยตรงนั้น
นี่มันเปียกตรงนี้
ลวกเดี๋ยวของมันหยาบเด้อเนี่ย เนี่ยหัวนี่มันลวกมันหยาบ
ยำที่แล้วเนาะจังพลอยดีเนาะ
ลูกคนหนูกัน
เดี๋ยวเอาที่ไปเดี๋ยวค่อยไปคุยกับเห็นจัดแป๊บนึง
แม่น งัวหน่อยเลยเนี่ยคือ
เอากินอีกบ่
แล้วดีแล้ว
เนี่ยดีอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจะไปถามเพื่อนว่าตั้งมึงนี่บ้องเหมาะนะ
เนี่ยมัน ดีอยู่ นี่เท่านี้ใช่ไหมลูกพี่เดี๋ยวสองโลพอดี
นะฮะ
ง่ายก็มีแต่ง่ายอยู่รถนั่นแหละ
แล้วมือมือมือหลังมือหลังเอาไหมมือหลังเอาไหมมือนี้อัน
เดินลงหงายแล้วเลยเลย
มันแล้วแล้วเอาไว้จังซี่ละ
เอามาเปียกใส่ว่าคือว่ามากินน้ำเขาวะ
อื่นกับบ้าน
ดีแล้วดีแล้วอย่าไปเอิ้นอย่าเพิ่งไปเอิ้นมัน
เดี๋ยวเฝ้าไปถามหาเปียก
อื่นกับบ้านจานเปียกกันเอื่น
เดี๋ยวมันก็อ้า
ถามถามหาบักใช้ก่อนตอนน่ะโอ้คนเบื้องต้นทางไม่ได้อย่างเลยโอ้ตายแล้ว
ที่แรกว่ามันทำนี่เลย
เย็ดมาไหม
มันฝากกันอยู่
เอาเลยกินเขา
เดี๋ยวทำนี่ได้ไหม
เอ้ยมึงเห็นบักใช้บ่เฮ้ยบักใช้
อะหยังอะหยัง
เดี๋ยวทำนี่ดิ
มากูด้วย
เอ
ไหนอยู่คนไหนอยู่
อกิน
โอ้เป๊ปซี่ขวัญใหญ่บ่ได้เนาะโอ้ตายแล้ว
ละคำสองคำก็อิ่มละ
บ่ทันได้กลัวอยู่
เสียใจแล้ววะ
บออันนี้ค่อยคนเสร็จแล้วเดี๋ยว
เออ
หัวจำแนกมันมาหันเนี่ย
กูเสาเบิ่งอัน
นี่จุ
ต้นทางให้พวกมึงแล้วไปเนี่ยบ่แบ่งกูเนาะ
อืม
ผมนี่หนีไม่ได้กล้องอยู่
มันสั่งกับเอามามือเขาจำได้ฮะแล้วสองโล
รู้ไว้คือแต่น้ำข้าวจอดเบิ่งก็นั่ง
เอาเดี๋ยวทำได้ยังพี่ว่าเบาได้เบาซะ
น้ำข้าวจอบแล้วนะฮะ
มักแต่อาจารย์นกคุมกินนี่แหละเออ กินคือจังหมอนั่นน่ะหมออัน
โป้เน็กใต้พ่อมอ่ะ
ฮะอันอันที่ท้ายคลิปนะที่เขาเบิ้งมานำทางน่ะหมอนั่นน่ะเอออะเออเดี๋ยวอีพาไปแข่งน้ำเขากินจุเนี่ยจากสามโลงจ้ะ
เอาโป้เน็กใต้ปากพ่อมมือละ
บอกโก้เลย
เออเอาคักๆเขาซ่อมไว้ช่วงนี้ซ่อม
บาโก้
อ่ะอืม
ปีหน้าเอาแท้พัฒนาเอาแท้อือ
โอ้กินยี่สามจานเนาะโอ้
ปากน้อยๆมันกินบ่ทันเขาดอกไอ้เบิ้งละแล้วมึงยำละเอียดโพดอีกอะปัญหามันซ่า <laughs> แพ้แพ้ละ
บ่ละเอียดมันก็ย่อยยากว่า
เพราะโมเมนต์เพราะยำบัดเดก็อู้
รู้ว่าเพละแจ็ค
อู้เสียบไร
อืม
อู้เสียบไรเสียบไร
เออหามึงเอาสองสามทีได้หรอนี่กินซะ
เดี๋ยวกินก่อนครับ
เอาไว้ละ
ที่เบิดแล้วน้องๆกินเมี่ยนเบิดก่อนจากคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ